ใส่น้ำยานางใส่พริก ลงไป ใส่ผักแกงขี้เหล็กนะครับ คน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 โอเค พอหนังลงไปแล้ว หนังต้มแล้วก็ใส่เครื่องปรุง นะครับใส่เครื่องปรุงน้ำปลานะครับ น้ำปลา <coughs> แล้วก็ ปลาร้าขาดไม่ได้เลยของแซ่บ แล้วก็คนคนคนเลยคนเลย แล้วก็ผัก ตามด้วยผัก เทลงไปเทลงไป พริกลงไปด้วย หมดเลย นะครับ คนคนเข้าด้วยกัน คนเลยนะครับคนคนคน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะ สองสามโอเค ตักใส่ถ้วยนะครับชิมเสร็จปุ๊บตักใส่ถ้วยนะครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับดูใกล้ๆเลย นะครับโอ้โห น่าอร่อยมากเลย <coughs> แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว นะครับหนังวัว ภาพยนตร์โค นะครับ สีสันน่ากินมากเลยนะครับ ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆโอ้โห น่ากินมากเลย นะครับอันนี้ดูใกล้ๆนะครับ สุดยอดเลย เห็นไหมครับ โอเค